สวัสดีค่ะ วันนี้รุ้งนภาออนทัวร์วันนี้จะพามาดูสวนส้มโอนะคะ รุ้งนภาจะทำสวนส้มโอนะคะ วันนี้เราจะเอาส้มโอมาลงหลุม แล้วก็จะมาดูระยะเวลาการเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้เป็น วันที่ 20 พฤษภานะคะ เราเอาส้มโอมาลงแปลงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าวิธีการเอาลงเป็นยังไงบ้างนะคะ ระยะเวลา 3-5 ปีนี่จะเป็นผลผลิตของเราออกมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ได้นี่คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ปลูกส้มโอ ปลูกกล้วย
โอ
ปลูก้ขนุน ปลูกมะพร้าว
<laughs> โอเค นู่นค่ะคุณพ่อ กำลัง วางเส้นวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะขนส้มโอไปปลูกกัน ปลูกได้เป็นบางส่วนแล้ว นู่นท่านพ่อ
เก็บไปแล้ว3 ตะกร้าเหลืออีก5 เล่มเกียนโอมเสือหอมติดนะโมพุทธายะ ไงมือไงขึ้นให้เขาเด้อ โอ้เอ้ย ปากแม่นางธรณี ลูกก็หลานก็ ไปจะกินทะยาก
กูจะได้มีเกียรติพวกผู้พี่น้องกูในเมืองสวรรค์ จะปลูกตลอดนู่นเลยเปล่า
เองอ่ะ คุณแม่ทำให้เลยนะคะ <laughs> แกะผ้าออกก่อน ลุยลุยลุย ส้มโอเราก็เอาส้มโอไซส์นี้เลยนะคะ ไซส์นี้ลงนะคะ ได้ไซส์ใหญ่สวยหน่อย เอาไปลงหลุมนะคะ ตอนนี้ก็เอามาประมาณ 50 ต้นได้แล้วค่ะส้มโอนะคะ โอเค จะมีคุณพ่อและคุณแม่นะคะช่วย <laughs>